Lil Gator Game Lil Gator Game เป็นเกมที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเราได้เล่น เป็นการซ้อนทับของการเล่นในการเล่นอีกทีนึง เหนือสิ่งอื่นใด Lil Gator Game คือเกมที่รวมพลังบวกที่เกมเกมหนึ่งจะมีให้ได้ ทั้งสนุก อบอุ่น น่ารัก ดีต่อใจ เบาสมอง และความเพลิดเพลินจากเนื้อหาที่เกมนำเสนอ ในเกมเราจะได้รับบทเป็นจระเข้น้อยวัยสดใสที่กำลังสนุกกับชีวิตการผจญภัย และการได้เล่นกับเพื่อนๆ ซึ่งสิ่งที่จระเข้น้อยต้องการมากที่สุดก็คือ การชักชวนพี่สาวที่สุดจะยุ่งของตัวเองให้มาเล่นด้วยกันเหมือนตอนเด็ก จระเข้น้อยและเหล่าผองเพื่อนจึงต้อง setting โลกแห่งการเล่นทุกอย่างให้ดูอลังการงานสร้าง เพื่อที่จะหลอกล่อให้พี่สาวกลับมาเล่นกับตัวเองให้ได้ เนื้อเรื่องฟังดูเรียบง่าย แต่การนำเสนอของเกมนั้นเรียกได้ว่าไม่ธรรมดา ด้วยความที่เกมโคตรจะลื่นไหลในทุกมิติ ทั้งการเข้าถึงพื้นที่ใหม่ๆ การพบปะผู้คน การทำ quest การค้นพบ การปรับแต่ง ทุกอย่างอยู่ในสเกลที่พอดีพอดี กระชับ เรียบง่าย และเน้นความสนุกล้วนๆ ในเกมเราจะไม่ได้มีศัตรู ไม่ได้มีการต่อสู้กับอะไรทั้งสิ้น สิ่งเดียวที่มีก็คือสัตว์ประหลาดที่ทำจากกระดาษลังกระจายตามจุดต่างๆ มันเป็นสัตว์ประหลาดในจินตนาการที่จระเข้จิ๋วสามารถทำลายมัน เพื่อเก็บเศษกระดาษไปเป็นหน่วยเงินในการจับจ่ายใช้สอย ซึ่งเป็นระบบ economy ที่เรียบง่ายและ rewarding กับ gameplay กราฟิกในเกมจะเป็นภาพสามมิติสไตล์การ์ตูนที่สุดจะน่ารักสดใส เราจะได้พบปะเหล่าสัตว์นานาพันธุ์ที่จะมาร่วมเป็นเพื่อนเล่นเรา ช่วยเหลือเรา หรือให้เราได้ช่วยเหลือตามจุดต่างๆของเกาะ ซึ่งแอนิเมชันของตัวละครเหล่านี้บอกได้เลยว่าน่ารักมาก โดยเฉพาะไอ้ท่าที่วิ่งอยู่กับที่ที่โคตรฮาและน่ารักสุดๆ บทสนทนาต่างๆในเกมก็ทำมาได้อย่างดีเยี่ยม มันมีความสดใสดีต่อใจ และทำให้เราผ่อนคลายแบบสุดๆ เราจะได้เห็นชุดความคิดแบบเด็กๆ ที่แสดงให้เห็นถึงความสดใส ไปจนถึงความกังวลของชีวิตวัยรุ่น การตีความ การเข้าใจผิด ผ่านการพูดคุยที่เกมได้นำเสนอ และพอเราเอาบทสนทนาที่ดีไปรวมกับแอนิเมชันที่น่ารัก มันก็ทำให้ Lil Gator Game ดึงดูดให้เราสามารถเล่นมันไปได้เรื่อยๆ แบบไม่มีจังหวะเบื่อ quest ในเกมก็เต็มไปด้วย quest ที่มีเนื้อหาน่าสนใจและเบาสมอง เช่นเราต้องหาทางช่วยค้างคาวที่สวมบทบาทเป็นแดกคูล่าให้ได้กินไอติมจากคนขายที่อยู่นอกถ้ำเนื่องจากมีแดดขวางส่องทำให้ออกไปซื้อเองไม่ได้ หรือต้องจับผิดเป็ดที่สามารถพูดคุยได้ แต่เวลาอยู่กับเพื่อนเนี่ยร้องแต่กาบกาบกาบไม่ให้เพื่อนรู้ว่าตัวเองพูดได้ โดยการจับเป็ดขึ้นศาลและทำการไต่สวนสำหรับเพลงในเกมก็เป็นการนำเสนอที่เน้นสร้าง mood ที่ relax ฟังสบายๆ เข้ากับเนื้อหาที่เกมมี และถึงแม้ว่าเกมนี้จะเป็นเกมอินดี้ หลายๆเพลงในเกมก็ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเพราะและติดหูมากๆสิ่งที่น่าชื่นชมสุดๆใน Lil Gator Game ก็คือสิ่งของและไอเทมต่างๆที่เราสามารถสวมใส่ได้ ไม่ได้เป็นแค่เครื่องประดับความสวยงาม แต่มันสามารถใช้งานแตกต่างได้จริงๆในเกม เช่นมือที่ถือโล่ ถ้าเราใส่สเก็ตบอร์ด จระเข้เราก็จะสามารถไถสเก็ตบอร์ดได้ในเกาะ หรือถ้าเราเปลี่ยนไปใส่เทมโพลีน จระเข้เราก็จะสามารถกระเด้งสูงๆได้รัวๆของที่สวมใส่หัวก็ยังสามารถทำให้เกิดเอฟเฟกต์แตกต่างกันได้อีก เช่นถ้าเราใส่ผ้าโพกหัวนินจา เราก็จะสามารถวิ่งได้แบบนินจานารูโตะ แถมเพิ่ม speed ในการวิ่งได้อีก มันเป็นความสร้างสรรค์ที่ใช้งานได้จริง แล้วก็ work มากๆ กับเนื้อหาของตัวเกม สรุป Lil Gator Game เป็นเกมที่ดีมากอีกหนึ่งเกมที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงตัวเกมเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่ถูกนำเสนอออกมาได้อย่างน่ารัก gameplay มีความลื่นไหลที่ทำให้เราเพลิดเพลินได้ตลอดการเล่นโดยไม่มีขีดจำกัด มันเป็นเกมที่สนุกและก็ทำให้เราชื่นมื่นแบบล้วนๆแบบที่ไม่ได้หาง่ายๆ โดยที่เกมมีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ก็มีเนื้อหาที่อัดแน่น กระชับ และนำเสนอทุกอย่างได้ดีในทุกมิติ ปอลอเกมนี้สามารถเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แบบชิลๆ โดยยังสามารถให้ความรู้สึก relax แบบไม่ต้อง grinding และหลังจากที่เราทำทุกอย่างครบจนหมดสิ้น เกมก็จะจบลงด้วยการนำเสนอเนื้อหาสุดท้ายที่อบอุ่น เป็นการปิดฉากเกมนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนี่ก็คือรีวิวเกม Lil Gator Game จาก an0nyme0w Game Review ถ้าคุณมีข้อติชมหรือข้อเสนอแนะสำหรับเนื้อหาการรีวิวและการพากย์ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ